ช่วงตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation โอ้โหน่าทานทั้งนั้นเลย <laughs> ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านครัวบงกชครับ อยู่ในตึกเวลเพลสถนนวิทยุ เราจะมาตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation กันที่นี่ครับ
ชอบเมนูปลาแซลมอนเครื่องต้มยำค่ะ
รสชาติก็กลมกล่อมค่ะ ถูกปาก
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดค่ะ
แม่ใครๆก็บอกว่าอร่อย อย่างนี้ต้องถามสูตรเด็ดจากเจ้าของร้านครับ อาจารย์พรพันธ์บงกชมาศครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ เสียงบอกต่อมาเยอะแยะมากเลยครับ ว่าแซลมอนผัดเครื่องต้มยำนี่รสชาติอร่อยมากๆอยากจะขอเคล็ดลับหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ก็ยินดีค่ะ เดี๋ยวเชิญไปชมพ่อครัวปรุงในครัวได้เลยนะคะ
ขั้นตอนแรกก็คือข่าที่สับไว้ครับแล้วก็ตะไคร้ต่อด้วยน้ำพริกเผาครับน้ำมะนาวครับผมน้ำปลาครับต่อด้วยน้ำตาลครับผมพริกครับน้ำซุปปลาที่เราหั่นแล้วก็ทอดเตรียมไว้ครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือนมข้นจืด carnation ครับทำให้รสชาติหอมอร่อยกลมกล่อมครับผมแล้วก็ผัดให้เข้ากันครับเครื่องเข้าเครื่องครับ โรยด้วยใบกะเพราที่ทอดกรอบไว้ครับ
จัดจ้านแต่รสชาติกลมกล่อมอร่อยจริงๆครับอาจารย์อร่อยขั้นเทพแบบนี้เราก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรแล้วก็ gift set จาก carnation ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับอยากบอกต่อความอร่อยก็โทรมาได้นะครับที่บัค1113นะครับ สนับสนุนโดยตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วย carnation